หกหกนะครับ อยากจะ stop ไปก่อนได้ไหมฮะ อยากจะ stop ไปเหลือเกินนะ โอ้โห กด undo ได้ไหมฮะ กด undo ตรงไหนมีทางได้ไหมให้แก้ตัว คือเกมสุดท้ายครับ นะ ชี้ชะตาครับ MINDSET นะจะได้เล่นเกมสามหรือว่าจะแตกพ่าย นะชะตาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงหรือเปล่า
คือมีแต่ตัวเด็ดๆนะปะทะดีๆทั้งนั้นเลยนะแต่แตกพ่ายกับ ZAZA นะครับ เกมแรกวอร์มมาอ่ะโอเคว่าไป กินหนมก่อนแล้วกันไอ้เหี้ยแม่งไม่ไหวละหิวมา ขอดูลักกี้แล้วกันนะ คนเชียร์เยอะ คนเชียร์ลักกี้เยอะดูลักกี้แล้วกัน <laughs> รีเซอร์มาจาก ดี เอ็กซ์ ใช่ไหมครับใช่ครับ
First blood.
เล่นดีมากนะฟิกอะ เล่นเล่นเล่นดีมากอะ เป็นเด็กที่มือไว นิ่งอะ เอาฮะ โอ้ยแล้วลักกี้มายืนโล่งๆครับโดนยิงร่วงเลยครับ วิเซอร์ก็ร่วงเหมือนกันครับ ร้อยโดนเก็บไปเลยครับ แตกครับ อืมนิดเดียวครับ ไฮด้าครับนิดเดียวจริงๆฮะจะได้แล้วครับแต่ก็แตกพ่ายกับโดนบูนะ ใครใครพี่โคนัน ลักกี้นี่โปรลีกเอสซีนะครับคนไหนวะใช่เหรอ ใช่เหรอ อ๋อ ZAZA ลักกี้เหรอใช่ปะ อ๋อ อืมอืมอืมจำได้จำได้ละ จำได้ละ เรียบร้อยครับวิกเตอร์ครับน็อกดาวน์ครับชมไม่ได้เลยฮะ ชมเป็นดับแดดดิ้นครับ โอ้แล้วลักกี้ครับโดนยิงมาแปลงร่างเป็นลิงครับ ขอเคี้ยวขนมก่อนดีกว่า เปิดบัตรครับ โอ้โหแล้ว return โดนเนี่ยครับ return วันนี้ ทำอะไรก็ไม่ดีครับ แล้วเฟกเตอร์ก็โดนลัคกี้ยิงครับผม หยาบครับจากได้เปรียบไปเสียเปรียบเลยครับ เรียบร้อยครับจากได้เปรียบครับเหลือคนเดียวครับโดนบูครับโดนบูว่าฟาฟ้าโรบอทไม่ลงนะครับใช้เวลานานมากครับแล้วก็โดนเก็บไปด้วยครับแตกพ่ายฮะ โดนพี่เด็กใครเป็นพี่ใครเป็นน้องไอ้โดนเป็นพี่ไอ้เด็กเป็นน้อง โคตรชิวอะกินขนม เกลียดท่าเดินเหมือนลองคอง ลองคองคืออะไรวะ ลองคองคืออะไรก่อน เอาตรงนี้ก่อนเอาลองคองคืออะไรก่อนน้อง ไอเดดเป็นพี่ไอเดดเป็นน้องไอโดนเป็นพี่ เอาล่วงเหมือนกันนะด้านเออร์เลอร์ฮะ เอาฮะสูสีครับสองคนโอ้โหแต่ละไฮด้าครับ มันจะมาชุบหรือเปล่าครับแล้วเนี่ยเขาแปลงร่างเป็นลิงมาหาแล้วครับโดนบูครับ มาหาแล้วครับแล้วโรบอทยิงโคบอยู่อะโดนบูประมาท โอ้โหโรบอท ผมว่าไอโรบอทเนี่ยแหละตัวตัวสำคัญเลย โอ้โห จาก สี่สองอะโรบอทสเปรย์ damage ดีจัดเลยนะดูนะโรบอทครับเล่นดีฮะ ไอโรบอทเนี่ยตัวแสบเลยฮะตัวโคบครับ แล้วทำ damage ดีด้วยฮะ แล้วล่วงอะลักกี้เหลือคนเดียวครับเนี่ยโรบอทฮะ แตกพ่ายครับผมนะเอาฮะโดนนำหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ครับ เนี่ยไอโรบอทเนี่ยตัวตัวป่วนเลยฮะพันหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ครับสอง kill ฮะ damage คือสเปรย์ damage ให้เพื่อนดีมากนะเมื่อกี้สังเกตว่าโรบอท down คนเดียวยิง down เป็นสองเลยนะ แต่รีเทิร์นมึนจัดนะวันนี้ไม่รู้ไป กินอะไรผิดสำแดงหรือเปล่าครับ หน่อยเกิดไหนพี่ชายเอาแป้นพิมพ์นะโอเคสุขสันต์วันเกิดนะขอให้ได้ขอให้โดนนะ ขอให้ถูกหวยวันที่หนึ่งนะถูกหวยวันที่หนึ่งก็มาส่งดาวให้พี่สักหมื่นดวงนะ ทีเด็ดที่โรบอทนะใช่ฮะไอโรบอทนี่ตัวจี๊ดเลย แบบ ติดฟัน ขอแค่ฟัน ขนมติดฟันครับ ไปดูพี่ดนด้วยนะพี่ ดูทำไมอ่ะ มีอะไรฟันทองเหมือนที่ยังทำไมครับตายแล้วเกิดใหม่ซะ เลือกเชียร์ไม่ถูกทีเด็ดที่ลักกี้ครับครับผมไอโดนมันบ้า ไปแล้วเพจโดนบูฟรีไฟ มันเป็นไรอ่ะไอโดนเออ มีมุกครับยังไงฮะ โอ้แล้วฟิกเตอร์ครับ ตัวนี้เจ็บๆแล้วโดนบูก็เจ็บๆเหมือนกันแล้วโดนบูพยายามปาระเบิดใส่เออร์เลอร์ฮะ เออร์เลอร์มีทั้งโคโน่มีทั้งไอวอลครับ โรบอทลงจากที่สูงครับเราล่วงครับโรบอทครับเอาอะมุกก็ล่วงเหมือนกันนะ แล้วฟิกเตอร์มาล้วงลักกี้ล่วงครับเอาแล้วได้เปรียบแล้วครับผมนะแล้วรีเทิร์นก็เอาไฮด้าล่วงเหมือนกันนะส่วนเออร์เลอร์เก็บโดนบูไปได้ฮะแต่ตอนนี้เหลือสามหนึ่งนะ แล้วปาระเบิดมา ปาระเบิดมาวิ่งมาตรงๆนี้เรียบร้อยครับเป็นนั้น MINDSET นะ ตนเด่นน่าจะสิบแปดเด็กๆอยู่ใช่สิบแปดทั้งคู่เลยอายุเท่ากันนะมันเกิดคลอดรูเดียวกันวันเดียวกันอ่ะอายุต้องเท่ากันอยู่แล้ว พี่เด็กเคยต่อยกับพี่ดนไหมมึงไปถามมันดิมา stream อยู่ ไอ้ดนมา stream อยู่มึงมาถามอะไรกูกูก็ไม่รู้กูก็ไม่ใช่มันไอ้ห่ำเอ้ยมึงผิดช่องแล้วน้อง จริงๆมาซักใจสาวๆหน่อย โดนตะโกนดังมาก ตะโกนดังได้ครับแต่อย่าให้รู้ว่าไปด่าทีมอื่นนะ โดนกูกระทืบนะ เตะปากแตกเลยนะมึง พูดจาไม่ให้เกียรติคนอื่นนี่ ต้องโดนผมเซิงนะ ตะโกนดังได้ครับไม่ผิดนะครับทำได้ แต่เราต้องรู้จักให้เกียรติคู่ต่อสู้เรานะ อย่าไปดูถูกเขา เขาจะไม่ใช่นักแข่งเราก็ต้องให้เกียรติกัน เพราะเราคือ Free Fire คนรักชมรมคนรัก Free Fire เหมือนกันเราต้องรักกันเข้าไว้ เราต้องเหนียวแน่นนะ เกมอื่นมาบูลลี่เราก็หนักพออยู่แล้วนะมาบูลลี่เราว่าเกมก๊อปมั่งบูลลี่เราเกมเด็กน้อยมั่งมันก็หนักพออยู่แล้วเราจะมาเกลียดกันเองไม่ได้นะเราจะต้องรักกันรักกันไว้เถิด เราเกิดร่วมแดนไทย แต่ตอนนี้ไฮด้าน็อกดาวน์ครับผมใช่หรือเปล่าไฮด้าน็อกดาวน์ครับผมอุ้ยแล้วทางด้านของรีเทิร์นนะก็ยังคงสภาพความเดิมแล้วพลาดอีกแล้ว แล้วฟิกเซอร์ครับเหลือคนเดียวอีกแล้วครับ ฟิกเซอร์บอกผมคนเดียวอีกแล้วใช่ไหม สูสีจัดๆครับ MINDSET อะ โอ้แล้วฟิกเซอร์ครับเอาว่าล่วงเป็นหนึ่งเหมือนกันนะแล้วฟิกเซอร์ลูดไปเลยครับเล่นดีจัดๆครับฟิกเซอร์ครับ แล้วมาเจอฟิกเซอร์ปลายพออย่างเร็วว่ามีมีมีปืนเล่นทุกปืนเหมือนกันแล้วฟิกเซอร์ก็แตกไพร่ จับภาพโด่งบ้านดอนหน่อยครับยังไงอะโด่งบ้านดอน โด่งบ้านดอนคนไหนครับโด่งบ้านดอนเนาะ ไหนเอ่ย พี่โดนเพจอะไร ใครรู้พิมพ์บอกคนนี้หน่อย โดนบูเอฟเอฟปะ D O N B U F F ปะลองพิมพ์ดู มัน stream อยู่เนี่ยวันนี้เดทไป stream ไปโดน stream แทน พี่คนนั้นต่อยกับ ไหมครับผมปะทู พี่คนนั้นต่อยกันไหมครับผมปะทูเออมึงมาดิ จับภาพโค้นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูเกมก่อนแล้วกันนะอย่าเพิ่งไร้สาระ อ่ะมา อ่ะโอเคครับมีขึ้นป้อมไหมนะนั่นโรบอทนะครับ เรียงหน้ากระดานเรียงหนึ่งครับ MINDSET อะ กำหมัดครับเพราะว่า แพ้ไม่ได้ครับแพ้แพ้คือจบเลยครับสองศูนย์น่ะ เป็นวันแห่งสองศูนย์หรือเปล่าครับ ขอชื่อเฟซพี่ดนหน่อยครับใครรู้ก็พิมพ์ให้เขาหน่อยนะ ผมผมรู้แต่ว่าผม จำไม่ได้ โดนบูกำระเบิดนะ กำระเบิดปลาไปครับแต่ว่าไม่มีใครดาวครับ ร่วงครับผม ร้อยอะ ZAZA มันจะเสียหนึ่งนะ เราดันเข้าแล้ว วิ่แล้วรีเทิร์นคนดีคนเดิมครับไปโดนไฮด้ายิงอีกแล้วครับรีเทิร์นนะวันนี้ เจอใครก็ล่วงฮะ แล้วโดนบูว่าหลบระเบิดบินตอนแล้วโดนบูเอาโรบอทล่วงไปแล้วก็โดนเออร์เลอร์ยิงเทรดมาเหมือนกันนะส่วนทางนั้นวิกเตอร์ครับดวลกับไฮด้าอยู่ครับแล้วไฮด้าครับโดนทางด้านของสลีปปิ้งมุกครับน็อกดาวน์ไปฮะส่วนนี้ชุบแล้วโรบอทขึ้นมาครับ เรียบร้อยน็อกดาวน์ไปอีกแล้วครับผมนะเหลือทางด้านสลีปปิ้งมุกคนเดียวสลีปปิ้งมุกโดนล้วงหลังครับเรียบร้อยครับโอ้โหเหมือนจะดีนะฮะ แต่ก็แตกพ่ายนะเป็นสามสามครับ สำหรับนั่น MINDSET ครับ กำหมัดเลยครับโอ้ยแว่นกูมัวจังวะ พี่ว่าประยุทธ์พี่ว่าประยุทธ์กับประวิตรต่อยกันใครจะชนะ <laughs> มึงนะ มึงเนี่ยนะ งูของ อ่าของของพี่งูเหลือมหรือหนอนหยอก น่าจะอนาคอนด้าน้อง <laughs> ไม่ใช่งูเหลือมอะบอกแค่นั้นแหละน้องจริง ไม่ได้อวดนะพูดเรื่องจริงแค่นั้นแหละ อ่ะโอเคดูเกมกันดีกว่าน้องชาย รีเทิร์นนะเดี๋ยวกูจะดูไอ้รีเทิร์นนี่มันเป็นอะไรมึงดาวบ่อยอยู่วะอ่ะรีเทิร์นดวลกันอยู่ครับ เนี่ยรีเทิร์นเท่ากับไม่ได้ทำอะไรเลย นะเหมือนผมดูอาร์ตี้อะพอดูอาร์ตี้แล้วอาร์ตี้ก็ยิงดีพอดูอาร์ตี้แล้วอาร์ตี้ก็โหดนี่ฮะรีเทิร์นแม็กจะซ้ำยังไม่ได้ซ้ำเลยฮะจะซ้ำฟิกเซอร์ตัดหน้าซ้ำเลยฮะ แทบไม่ได้ทำอะไรจริงๆนะเกมนี้ วันนี้ครับรีเทิร์น เรียบร้อยโดนบู๊น็อกดาวน์อีกแล้วครับ รักพี่นะครับพี่นโมนะครับ ขอบคุณแทนพี่นโมเลยนะ กำระเบิดอะ แล้วยังไงยิงน็อกดาวน์ไปแล้วเอาแล้วเออร์เลอร์น็อกดาวน์ครับผมนะเออรักเออร์เลอร์ส่วนสลิปปิ้งครับ สลิปปิ้งมุกก็น็อกดาวน์เหมือนกันแล้วพยายามจะชุบก็ไฮด้าก็น็อกดาวน์ไปโดนฟิกเซอร์ยิงไหมครับเหลือคนเดียวแล้วครับผมนะ รีเทิร์นต้องเอาหน่อยไหมฮะเอาหน่อยไหมฮะเอาหน่อยฮะรีเทิร์นนะเอาหน่อยเจอแล้วหรือเปล่าแล้วรีเทิร์นโดนยิงมาร้อย เกินนี่ครับ รีเทิร์นแทบไม่ได้ทำอะไรจริงๆนะเข้าใจเลยครับว่าทำไม ไอ้ฟิกยิงคนเดียวเลยนะ นี่ครับ ฟิกเซอร์อีกแล้ว damage สามพันสี่ฮะเออร์เลอร์ครับ damage สองพันเจ็ดฮะ ฟิกเซอร์ โอ พี จะจัดเล่นสองเกมมาเล่นดีมากๆครับแล้วนี่ครับปืนนะเป็นทางนั้น snipe กับลูกซองครับ พี่ทำอุปกรณ์ไหมไม่ทำฮะคนนั้นกับพี่เมฆใครจะชนะพี่เมฆชนะครับ ล้อนาคนหน้าไม้จิ้มฟันไม้จิ้มฟันหรือเปล่า ฟิกเซอร์พลาดน็อกดาวน์ไปครับ ชุบได้ไม่มีปัญหาอะไรฮะนี่ครับโดนยิงกดๆมาโดนบูครับเขาขึ้นที่สูงครับ ขึ้นที่สูงครับเนี่ย โอ้แล้วไฮด้าออกขวามาแล้วอะ ส่วน MINDSET ครับไม่มีคนออกขวาด้วยนะ เห็นพี่หนึ่ง ด่านนครศรีว่าไอ้นรก เห็นพี่ด่านนครศรีว่าไอ้นรกใช่มันมันนรกยังไงนครศรีอะมันบอกว่าเสื้อพี่คันไอ้เหี้ย มันบอกว่าเสื้อเสื้ออะไรวะเสื้อเสื้อเสื้อที่ใส่แล้วคันคือเพจเสื้อเพจโคนันเกมเมอร์ กูเลยด่ามันไอ้นรก เนี่ยเร็วจริงอุตส่าห์ส่งเสื้อให้ใช้ฟรียังมีการมาว่ากูอีก ตอนแรกเขาทำฟอร์มเขาจะซื้อเสื้อนะ กูก็เลยบอกว่าเก็บตังค์เก็บตังค์ไว้อมเถอะไม่ต้องซื้อหรอกแต่โดนบูว่าโดนเปิดมาอย่างวันนี้เลือดจะหมดตัว เลือดจะหมดตัวโดนจ่อยวอลมาแบบไม่หยุดยั้งแล้วโดนบูก็พลาดน็อกดาวน์ไปครับ อุ้ยฟิกเตอร์ยิงดีจะจัดอะ โอ้แล้วดาวสองเลยครับโอ้เหลือฟิกคนเดียวครับกำหมัดเลยครับฟิกอย่างนี้ ไม่ได้ครับฟิกเซอร์ครับวิ่งมาด้านหน้าเจอคนครับโอ้โหสี่สี่ครับ โอ้โหเดือดดาล เออ เดือดดาลครับ
ฟิกเซอร์บอกผมเดี๋ยวผมจะแบกเองใช่ฟิกเซอร์บอก ฟิกเซอร์บอกเดี๋ยวผมแบกเองใช่ฟิกเซอร์นั้นน่าจะพูดอย่างเงี้ย เดี๋ยวฟิกเซอร์จะแบกเอง ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วง สี่ สี่ แล้ว ฟิกเซอร์จะแบกเองยังไงฮะฟิกเซอร์เดี๋ยวดูว่าฟิกเซอร์มันเล่นยังไงฮะทำไมมันได้ kill เยอะจัง ฟิกเซอร์บอกเดี๋ยวฟิกจะแบกเองฮะ คันจริงไหมมันส่งให้ผมคันจริงครับมันส่งให้ผมลองแล้ว วนอีกแล้ว ยังไงฮะ โอ้ล่วงครับโรบอทนะดับแดดดิดนะเออร์เลอร์จะไปชุบครับแต่โดนระเบิดเซตมาจากทางด้านของ รีเทิร์นนะแต่ไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ โอ้สลีปปิ้งมูว่าโดนยิงกดแล้ว ฟิกเซอร์หน่อยเดี๋ยวมาโรบอทชุบขึ้นมาได้ไม่มีปัญหาอะไร ออกได้หรือเปล่าครับฟิกเซอร์ฮะ อับอับตรงนี้ครับ แล้วโดนบูครับดวลกับโรบอทอยู่ครับโดนบูครับ โดนบูดวลกับโรบอทอยู่แล้ววงมันกัดกินแล้วก็เรียบร้อยไปครับดับแดดดิ้นไหมฮะ เอาแล้วโดนบูครับวงรู้ดาวดาวดาววงเฉยเลยครับโอ้โหเซอร์ไพรส์อะ ดาววงสลีปปิ้งมุกยิงไฮด้าไปครึ่งหลอดเหมือนกันนะแล้วเปิดโคโนยิงนะส่วนเลอเลอร์ก็โดนในนั้นรีเทิร์นเก็บไปครับมุกก็น็อกดาวน์ครับผมนะ แต่เรียบร้อยไฮด้าก็โดนนั่นของรีเทิร์นน็อกดาวน์ไปอีกหนึ่งครั้งอะ เอาละเหลือลักกี้คนเดียวฮะ ลักกี้คนเดียวรีเทิร์นออกข้างๆมาแล้วรีเทิร์นโดนยิงนะแต่ยังไม่โดนนะเอานะฮะลักกี้ยังยิงไม่โดนแต่ลักกี้ลักกี้โดนลุมสองหนึ่งอย่างนี้เอาละฮะสี่ห้าครับ MINDSET ขึ้นนำอีกหนึ่งครั้ง โอ้โห รักพี่คนนั้นของครับเบอร์ตี้ โอ้โห กำหมัดนะ ดีคนดูแปดร้อยคนด้วยนะครับเดือดดาลครับ มัน เนี่ย MINDSET ถ้าพลาดตรงนี้ก็คือจบครับ คือแตกพ่ายฮะสองศูนย์พูนสวัสดิ์ นะ ฟิกเซอร์สิบ kill ไปแล้ว โอ พี จะจัดนะเล่นดีจะจัดนะเออร์เลอร์ครับยังไงฮะไฮด้าลักกี้แล้วก็โรบอทนะ ปาระเบิดไปครับ โอ้โดนบูประชิดอีกแล้วครับเอาเยอะอีกแล้วครับคือเล่นเร็วอีกแล้วครับ ปาระเบิดไปได้ damage ระเบิดมาระดับหนึ่งครับแล้วลักกี้จะตายฮะ โอ้โหแล้ว จังหวะดันแล้วก็ทางเพื่อนไป down แต่ไม่มีคนชุบหรือไงครับนี่ฮะต้องไปเอาแล้วเอาลักกี้ลงครับอู้แล้วทางด้าน ZAZA ครับเขา down ไปแล้วทำไมไม่โถมครับโอ้ยเล่นแปลกๆครับ ZAZA นี่ฮะเขา down ไปหนึ่งแล้วปล่อยปล่อยให้เขาชุบง่ายๆแล้วก็ไปปล่อยให้เพื่อนโดนลุมแบบนี้ครับ ZAZA เออร์เลอร์ครับ สร้างโคโน่มา เนี่ยไปเสียฟรีคนหนึ่งเลยครับ ZAZA ไม่ดีแล้วแบบนี้ ยังไงฮะ โรบอทออกขวาออกซ้ายมาขออภัย แล้วยิงอะโอ้ไฮด้ายิงเอ้าไฮด้าไปปาระเบิดใส่ด้านบนนะเขาอยู่ตรงนี้หมดแล้วครับไฮด้าไปปาระเบิดใส่อะไรอะนี่เขาอยู่นี่หมดแล้วครับ เขาอยู่ซ้ายหมดแล้วครับไฮด้าไปปาระเบิดเช็คขวาอยู่ครับนี่ครับรีเทิร์นนะล่วงล่วงครับรีเทิร์นนะ ล่วงไปหนึ่งครับเอาแล้วสามสามอะสูสีครับแบบนี้ ตอนบูแปลงร่างเป็นลิงครับแล้วเรียบร้อยทางด้านโรบอทนะน็อกดาวน์ครับโรบอทครับ ขออภัยเออร์เลอร์น็อกดาวน์โรบอทยิงใส่โดนบูครับเราเรียบร้อยกระโดดยิงหัวหกร้อยสี่สิบสี่โรบอทคมจัดๆนะช็อตนี้มูก็น็อกดาวน์เหลือฟิกเซอร์คนเดียวครับ เหลือฟิกเซอร์คนเดียวครับ โอ้โหยังไงฮะฟิกเซอร์คนเดียววะสองหนึ่งฮะตรงนี้ครับเรียบร้อยครับโอ้ห้าห้าครับ โอ้โห ดูไม่ผิดนะห้าห้านะคือแบบ คนละวินเลยนะ โอ้โห นี่ครับฟิกเซอร์ damage สี่พัน หนึ่งร้อยเก้าสิบสามครับ โอ้แล้วดู damage โรบอทนะห้าพันเจ็ดยี่สิบครับบ้าไปแล้วฮะ damage ท่วมท้นเหลือเกินนะโรบอทนะได้แค่หก kill ก็จริงฮะแต่ damage เยอะมากฮะ snipe คู่นะ snipe คู่ฮะวิ่งออกมาหรือเปล่าโดนบูครับ นี่ฮะยังไม่โดนนะฮะแต่เออร์เลอร์นี่หายไปครึ่งหลอด โอ้ยังไงครับขอดูโรบอทหน่อยแล้วกันนะโรบอทนะเขายิงดีนะ โดนบูว่าเลือดเจ็บๆว่าต้องพันยาก่อนนะตัวโคฟครับ แล้วลักกี้ไปดอกดาวเฉยเลยครับ กำหมัดนะแบบนี้โอ้โหแบบนี้ไม่ดีครับ ถ้าโดนขึ้นนำเป็น match point นี่ห้าห้าตอนนี้ใครได้ตรงนี้คือหกครับคืออุ่นใจให้โชคกันเลยครับหูลมควันนะ โอ้ลมควันให้เพื่อนครับ เรียบร้อยโดนเก็บซ้ำไปเลยครับโดนบูว่าปาระเบิดซ้ำไปเลยครับเดี๋ยวนี้ครับเอาแล้วสลิปปิ้งบุ๊กโอ้โหแล้วเอาแล้วดาวสองครับเอาดาวสองเฉยเลยจากสี่สามครับเป็นสองสามเฉยเลยฮะดาวคู่เลยครับทั้งฟิกเซอร์แล้วก็สลิปปิ้งมุกครับโอ้หยาบจัดๆนะเขาทำมุมค่อนข้างดีฮะทางด้านของ ZAZA ครับ เขาทำมุมดีแล้วดาวอีกหนึ่งครับโอ้โหหยาบจะจัดเหลือโดนบูคนเดียวครับแบบนี้ แล้วโรบอทเห็นแล้วด้วยฮะการปาระเบิดตรงนี้มันบ่งบอกได้เลยว่าเขาเห็นแล้วว่าว่าอยู่ไหนฮะแล้วเหลือสามหนึ่งแบบนี้ครับโดนโดนบูยิงก็เอาให้หัวเหมือนกันนะถือว่ายิงได้ดีฮะโดนบู อ๋อฮะโดนบูครับเกมนี้เก็บไปสองแล้วครับเหลือสองหนึ่งครับโดนบูไหวหรือเปล่าครับ โอ้นี่ครับมัน มันวัดอะไรได้หลายอย่างนะถ้าพลาดตรงนี้จะโดนนำหกห้าครับ แต่ถ้าได้ตรงนี้ก็คือมันจะได้ใจไปด้วยครับแล้วแปลงร่างเป็นลิงมาแล้วครับปาระเบิดเรียบร้อยครับโดนระเบิดโอ้โหหกห้าครับ ZAZA ครับเอาจัด ไปเซตละ กำลังจะแตกพร่าย MINDSET กำลังจะแตกพ่ายนะ โอ้โห มาสนุกสนานครับ ชาร์จแบตแป๊บหนึ่งนะฮะ แบตโทรศัพท์จะหมดนะฮะ เอ้าปลั๊กไปไหนวะ แบตจะหมดนะฮะ หมดครับ ชาร์จแบตก่อนแล้วครับ ดูต่อฮะ โอ้โห แล้วด่านนี้ด้วยนะ ด่านนี้ MINDSET เพิ่งแพ้ไปด้วยนะ เราเรียบร้อยอะโดนบูน็อกดาวน์ครับ แบบนี้หยาบครับ น็อกดาวน์แบบนี้ครับสบายพอซ้ำเลยครับ ไม่ต้องเล่นนะ เอาละแล้วสลิปปิ้งดาวไปอีกครับ เอาละ MINDSET ครับ น่าจะชัดหรือเปล่าครับ เหลือสองคนอย่างนี้ครับ เรา trade ได้สองคนเหมือนกันนะ เอา trade ได้สองคนเหมือนกันแล้วไฮด้าตั้งโคโน่มาครับ เอาทำไปทำมาสองสองครับ ทำไปทำมาสองสองครับ เอาฮะยังไงฮะลุ้นฮะ เซตระเบิดฮะ เรายิงครับล่วงครับ เอาแล้วเหลือคนเดียวครับ โอ้ยยังไงฮะจากสี่สองครับ เดี๋ยวนะจากสี่สองนะเออโหจะชนะอยู่แล้วครับ เหลือสองหนึ่งเฉยเลยครับ ZAZA ฮะโอ้โห คือคือ หืมตึงจัดครับแล้วยังไงฮะ ZAZA ครับ คนเดียวเอาอยู่หรือเปล่ามันลมควันอยู่ว่าวิกเตอร์นอนจริงครับนอนจริงครับเนี่ยมันไม่ล็อกครับลมควันนะ โดนยิงฟรีจากด้านบนนะรีเทิร์นยิงฟรีมาครับเลือดเหลือร้อยเดียวครับแล้วฟิกเตอร์เอาแล้วหกหกครับโอ้โห แพ้ตลอดได้เปรียบแท้ๆใจเย็นนะหนูมิ้นนะยังไม่แพ้นะ โอ้แมวเก้าชีวิต ยังไม่แพ้หกหกนะครับอยากจะ stop ไปก่อนได้ไหมฮะ อยากจะ stop ไปเหลือเกินนะ โอ้โห กด undo ได้ไหมฮะกด undo ตรงไหนมีทางได้ไหมให้แก้ตัว คือเกมสุดท้ายครับ นะ ชี้ชะตาครับ MINDSET นะจะได้เล่นเกมสามหรือว่าจะแตกพ่าย นะชะตาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงหรือเปล่า ชะตาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงหรือเปล่าครับหกหกครับ เกมนี้นะ MINDSET ถ้าพลาดก็คือจบนะแพ้ สองศูนย์ นะ ถ้าชนะได้ไปต่อครับได้วัดกันที่เกมสามครับ ได้เล่นนะได้รู้เรื่องครับดูนะฮะนิ่งกันเลยครับมันเก่งครับมันกดดันนะ กดดันนะกูก็กดดันนะตอนนี้กดดันยันกูเลยครับผม อีกฉลาดจัดนอนยิงเอาละโดนบูพลาดแล้วน็อกดาวน์ครับเรียบร้อยครับ first blood ฮะสามสี่ครับแบบนี้ไฮด้ากำระเบิดแล้วครับแล้ว return ยังไงฮะโดนระเบิดน็อกดาวน์ครับเรียบร้อยหรือเปล่าครับ โอ้โหกำหมัดเลยครับ กำหมัดดีแล้วครับสองสี่แล้วครับฟิกเซอร์กับสลีปปิ้งมุกครับ แบกไหวหรือเปล่าครับฟิกเซอร์ครับแบกจัดๆนะวันนี้ ไม่รู้จะแบกยังไงแล้วฮะ นี่ครับไม่รู้จะแบกยังไงแล้วสิบสอง kill ฮะ ไม่รู้จะแบกยังไงแปลงร่างเป็นลิงมาฟิกเซอร์ยังไวอยู่ครับ แล้วโดนยิงเอาน็อกดาวน์ไปได้หนึ่งเหมือนกันนะแล้วฟิกเซอร์เจ็บๆครับเลือดเหลือห้าเท่านั้นนะฟิกเซอร์โดนหมัดต่อยครับโอ้เอาหมัดต่อยเลยครับจังหวะนี้ฮะ เอาหมัดต่อยเลยครับเอาจะจัดแล้วเรียบร้อยสลิปปิ้งมุกคนเดียวอย่างนี้เรียบร้อยครับแตกพ่ายครับ MINDSET สองศูนย์ครับไม่มีเกมสามครับตกรอบครับ MINDSET โอ้โห เกินใจชดทนนะฟิกเซอร์บอกแบกไม่ไหวจริงๆนะทีม down กันเป็นผักเป็นปลาจริงๆนะโอ้โห down กันง่ายเหลือเกิน นะเรียบร้อยดับแดดดิ้นนะครับเป็นทางด้านของ MINDSET นะที่แตกพ่ายไปนะส่วนทางด้าน ZAZA ครับชนะไปสองศูนย์เข้ารอบนะ เจอกันต่อในวันพรุ่งนี้ครับ